มาดูข้าวนะครับผม มันตกครับผม ไม่รู้จะมาอีกหรือเปล่าครับฝนครับ เอาจอบไปขุดที่ดักน้ำก่อนครับ ที่หว่านใหม่ก็ออกดีครับผม ข้าวเขียวอยู่นะครับผม เป็นเหนื่อยๆยังไงไม่รู้ครับท่านี้ รู้สึกสุขภาพไม่ค่อยจะร่างกายครับ นี่ครับข้าวครับ ออกแค่นี้นะครับผม หว่านหนาไม่ได้ครับ ต้องหว่านบางๆแค่นี้ครับผม ที่หว่านใหม่ก็ มันก็ออกบางนะครับผม อันนี้ออกสวยดีครับ ตอนนั้นน้ำมันท่วมก็เลยไม่แน่ใจก็เลยหว่านใหม่ครับ นี่ครับเจ้าหอมมะลินะครับผม เริ่มครับ กระท่อมครับ ขุดเอาน้ำนิดนึงครับผม นี่น้ำสนามมันไหลลงมานี่นะครับผม วันนี้ผมก็ขุดไปแล้วครับผม เอาน้ำลงไปแล้วครับ นี่ตรงรูนี่ครับผม นี่อีกรูหนึ่งผมก็จะขุดตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม ข้างไม่ถนัด ใกล้ถึงแล้วครับ